ถ้าหากว่าได้รับการยืนยันจากทางรัฐบาล อิสราเอลเป็นที่ชัดเจนแล้วยังไงก็ขอช่วยรายงานมาที่ท่านปลัดกระทรวงแล้วกันนะครับ
ได้ครับท่าน เสียงเตือนนี้เป็นเสียงเตือนที่แจ้งว่ามีการยิงจรวดเข้ามาในฝั่งอิสราเอลครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ขอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่เจ็ดตุลานะครับ ได้มีการยิงจรวดเข้ามาจากฉนวนกาซาเข้ามายังในหลายพื้นที่ของทางอิสราเอลนะครับรวมทั้งได้มีการ ส่ง ผู้ร้ายเนี่ยแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลครับในเบื้องต้นได้รับทราบว่ามีการยิงจรวดเข้ามาทางตอนใต้แล้วก็ทางเมืองเทลอาวีฟเนี่ยกว่า ห้าพัน ลูกครับ และในช่วงค่ำของวันที่เจ็ดนะครับประมาณสองทุ่มครึ่งก็ยังมีการเหตุการณ์ยิงโจมตีทางอากาศที่ทางอิสราเอลเนี่ยได้ส่งทางอากาศเข้าไปโจมตีในฉนวนกาซานะครับ
ลำโพง
มีไหม
มีลำโพง
ในช่วงเช้าของวันนี้วันที่แปดนะครับทางอิสราเอลยังยังมีการ
เปิดได้ปะ
เข้าไปโจมตีแล้วก็ในกิบุตอีกหลายแห่งนะครับแล้วก็ได้มีการช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่โดนจับเป็นตัวประกันออกมานะครับช่วงเช้าวันนี้เวลา สองนาฬิกานะครับ ครับครับช่วงเวลาแปดนาฬิกาของวันที่แปดนี้นะครับของอิสราเอลได้ทางการการอิสราเอลได้รายงานว่าได้มีการ ควบคุม เหตุการณ์ที่มีการควบคุมตัวประกันเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วแล้วก็ได้มีการเข้าช่วยเหลือตัวประกันบางส่วนออกมาจากกิบุตที่ที่ได้โดนยึดไปจากของกลุ่มฮามาสนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังรอขอทราบรายละเอียดอยู่ว่ามีมีมีใครที่เป็นคนไทยบ้างนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือในจุดนั้นครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เจ็ดและวันที่แปดเนี่ยทางอิสราเอลคาดการณ์ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ รายนะครับแล้วก็สาหัสหนักถึง สามร้อยสิบสอง รายมีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ย สองร้อยห้าสิบ รายและถูกเป็นจับเป็นตัวประกันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ คนครับ
ในกรณีที่จับมาตัวประกันไป สองร้อยห้าสิบ คนนี้มีคนไทยกี่คนพอจะทราบไหมครับ
ที่ฝ่ายแรงงานได้รับทราบมาณปัจจุบันมีแรงงานไทยที่ถูกจับกุมตัวไป สิบเอ็ด รายครับ
แต่ขณะนี้เรา
และมีผู้ ครับ ครับผม
ขณะนี้เรายังไม่สามารถยืนยันว่า ตัวประกันที่ได้รับการช่วยเหลือออกมานี่มีคนไทยกี่คนใช่ไหมครับ
ยังครับผมยังไม่ได้รับรายงานกำลังตรวจสอบอยู่ครับ
และผู้บาดเจ็บของเราทั้งแปดรายนี้ขณะนี้เนี่ยยังมีเพิ่มเติมหรือเปล่าที่ส่วนที่ได้รับบาดเจ็บไม่ไม่ทราบว่า
ผู้ ครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ ยังมีเท่าเดิมอยู่แปดรายครับส่วน ได้รับ ส่วนใหญ่ได้รับการรักษาแล้วก็ออกมาพักฟื้นอยู่ที่ แคมป์คนงานแล้วจะมีนาย
วางไว้หน้าห้องแล้วมั้ง
อนุชา
ที่นู้นนะที่ถือไว้ที่มันตี
อ่างแก้วที่มีอาการ
ที่หน้าโต๊ะ ไปไป
เดี๋ยวหนึ่งเขาไปนู่นกันหมด
เออ
ขอโทษนะคะ
เสียงหายไปครับ
ครับครับเอ่ออตปครับช่วยเปิดไมค์ครับไมค์ไมค์อตปปิดครับ
ครับผม
ครับเชิญต่อเลยครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหมดแปดรายยังมีมีเท่าเดิมอยู่ครับ
และมีผู้บาดเจ็บที่มีอาการ บาดเจ็บสาหัสบ้างไหมครับ
จะมีคุณมาโนชศรีทองครับที่อาการหนักตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลบาซิไลครับซึ่ง ท่านอื่นเนี่ยได้กลับมารักษาตัวที่ พักฟื้นที่แคมป์คนงานแล้วครับที่นายจ้างครับ
แล้วรายงานผู้เสียชีวิตของคนไทยเรายังไม่มีใช่ไหมครับ
รายงานผู้เสียชีวิตเบื้องต้นเนี่ยรอการยืนยันทราบว่ามีสองรายครับ
ถ้าหากว่าได้รับการยืนยันจากทางรัฐบาล อิสราเอลเป็นที่ชัดเจนแล้วยังไงก็ขอช่วยรายงานมาที่ท่านปลัด กระทรวงแล้วกันนะครับ
ได้ครับท่าน เสียงเตือนนี้เป็นเสียงเตือนที่แจ้งว่ามีการยิงจรวดเข้ามาในฝั่งอิสราเอลอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ผมขออนุญาตปิดเสียงเตือนเตือนภัยครับครับ
ครับผม
ครับครับท่านครับ
ไม่ทราบว่าขณะนี้ตัวท่าน อัครราชทูตแรงงานไทยท่านอยู่ที่ตรงส่วนไหนของประเทศอิสราเอลครับ
ผมอยู่ตอนเหนือของเมืองเทลอาวีฟครับห่างจากเมืองเทลอาวีฟมาประมาณสามสิบนาทีครับ ก็ยังอยู่ในเขตที่ปลอดภัยอยู่ครับท่าน
ครับผมยังไงก็ฝากช่วยดูแลแรงงานไทยในส่วนที่เหลือนะครับ แล้วยังไงถ้าหากว่ามีอะไรที่มีความคืบหน้าก็ขอให้ช่วยประสานมาทางกระทรวงนะครับว่า
ครับ
ทางรัฐบาล ทางช่วยประสานทางเอกอัครราชทูตไทยประจำ อิสราเอลนะครับถ้าหากว่าจะมีการเคลื่อนย้ายแรงงานถ้าหากทางการอิสราเอลต้องการที่จะให้เครื่องบินไทยเนี่ยโดยกองทัพอากาศไปรับยังไงก็ช่วยประสานกับทางท่านเอกอัครราชทูตให้ให้ทางเราได้ทราบด้วยนะครับ